สอดไปเรื่อยๆค่ะสอดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ข้องนะคะ แต่ฝีมือปู่นะคะปู่จะชอบจักสานหลายๆอย่างกับไม้กวาดก็ทำเป็นนะคะ ไอ้ ทุกอย่างนะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับจักสานปู่สอดไปเรื่อยๆค่ะสอดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ข้องนะคะ ปู่ก็ จัดการซะ <laughs> แต่ไม่โดนนะคะแต่ไม่โดน ปั่นใหม่ค่ะปั่นได้ใหม่ ปู่ก็หูตาก็ฝ้าฟางแล้วนะคะ หูก็ไม่ค่อยได้ยินตาก็ไม่ค่อยเห็นแต่ก็สามารถทำได้ทำด้วยความชำนาญทำด้วยฝีมือปู่นะคะปู่จะชอบจักสานหลายๆอย่างกับไม้กวาดก็ทำเป็นนะคะ ไอ้ ทุกอย่างนะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับจักสานปู่ก็ จัดการซะ <laughs> แต่ไม่โดนนะคะแต่ไม่โดน ทำนะคะดูวิธีทำ ขอบสวิงนะคะค่ะตอนนี้ก็กำลังเข้าขอบแล้วนะเข้าขอบ ก็จะประมาณนี้ค่ะวันนี้เราก็มาดูวิธีการทำขอบสวิงของปู่นะคะ ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะนี่ ปู่ก็นั่งทำ
ตาไม่น่าจะมัน
สอดแล้วนะคะตอนนี้ดึงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่เป็นไม้กลมๆนะคะ ด้วยนะคะฝนตกก็ทำไปด้วย ยุง <laughs> ยุงมายุ่งตรงหน้าผากปูไปกับ
คนกับเมียอ่อน
ไม้กลมๆนะคะไม้กลมๆไปเรื่อยๆ ดึงแน่นๆเลย
ตาไม่น่าจะมัน
สอดไปเรื่อยๆค่ะสอดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ข้องนะคะ แต่ฝีมือปู่นะคะปู่จะชอบจักสานหลายๆอย่างกับไม้กวาดก็ทำเป็นนะคะ ไอ้ ทุกอย่างนะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับจักสานปู่ทำนะคะดูวิธีทำขอบสวิงนะคะค่ะตอนนี้ก็กำลังเข้าขอบแล้วนะเข้าขอบ ก็จะประมาณนี้ได้แล้วค่ะได้แล้วไปเลยนะคะ เดี๋ยวดู เอ็ดไปเอ็ดไป เอ็ดไป
เลย ขึ้นไป
สวิงค่ะเอาไปซ่อนนะคะไปซ่อนปลาซ่อนหวกซ่อน คนเดลีลาท่าทาง สวิงค่ะเอาไปซ่อนนะคะไปซ่อนปลาซ่อนหวกซ่อน คนเด ลีลาท่าทาง ปู่ก็ จัดการซะ <laughs> แต่ไม่โดนนะคะแต่ไม่โดน นะคะ
อืมอืม อืม
นั่งทำขอบสวิงค่ะ เข้าขอบค่ะวันนี้เราก็มาดูวิธีการทำขอบสวิงของปู่นะคะ ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะนี่ ปู่ก็นั่งทำได้แล้วค่ะได้แล้วไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูชมวิดีโอนี้นะคะ เอ็ดไปเอ็ดไป
ไปเลย
เอ็ดไป
ไปเลย ขึ้นไป
ปู่ก็ จัดการซะ <laughs> แต่ไม่โดนนะคะแต่ไม่โดน ดูวิธีค่ะ ก็ฝีมือผู้เฒ่าผู้แก่นะคะผู้เฒ่าผู้แก่แล้วนะคะตอนนี้ดึงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่เป็นไม้กลมๆนะคะ ทำนะคะดูวิธีทำ ดูวิธีทำขอบสวิงนะคะค่ะตอนนี้ก็กำลังเข้าขอบแล้วนะเข้าขอบ
อืมอืม
ก็จะประมาณนี้ได้ สอดได้ใส่เข็มก่อนนะคะ เมื่อกี้ไม่กลม ได้แล้วค่ะได้แล้วไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูได้แล้วค่ะได้แล้วไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ
อืมอืม อืม
นั่งทำขอบสวิงค่ะ เข้าขอบด้วยนะคะฝนตกก็ทำไปด้วย ยุง <laughs> ยุงมายุ่งตรงหน้าผากปู่ค่ะวันนี้เราก็มาดูวิธีการทำขอบสวิงของปู่นะคะ
คนตกเมียอ่อน
ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะนี่ ปู่ก็นั่งทำ
เดี๋ยว ให้มันเหนียว
ได้เขารูดนะคะได้เขารูด
ไล่
ปั่นใหม่ค่ะปั่นได้ใหม่ นะคะ
อืม อืม
กันไป
อืม
ก็จะสอดได้นะคะสอดได้ได้แล้วค่ะได้แล้วไปเลยนะคะ เดี๋ยวดู ใหญ่ใหญ่เกินกว่าเข็มแต่ฝีมือปู่นะคะปู่จะชอบจักสานหลายๆอย่างค่ะไม้กวาดก็ทำเป็นนะคะ ไอ้ ทุกอย่างนะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับจักสานปู่เจาะเป็นรูไปเรื่อยๆนะคะเจาะเป็นรูเป็นวงกลมไปเรื่อยตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเข้าขอบสวิงนะคะเข้าขอบสวิง
ทำยังไง เหงื่อได้เหงื่อได้
เข้าขอบสวิงตอนนี้ก็ฝนตก ดูวิธี ทำสวิงค่ะเนี่ยนะคะเก็บปลา <laughs> สมมุตินะคะสมมุติเก็บปลาใส่นะคะเก็บปลาใส่ข้องนะคะ
เพื่อนที่
สอดไปเรื่อยๆค่ะ สอดไปเรื่อยๆค่ะสอดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ข้องนะคะ แล้วนะคะตอนนี้ดึงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่เป็นไม้กลมๆนะคะ ปู่ก็จะทำเป็นหมดทุกอย่าง สอดไปเรื่อยๆค่ะ สอดเข็ม สอดเข็มกับด้ายนะคะ ปู่ก็จะเจาะทำนะคะดูวิธีทำ ดูวิธีทำขอบสวิงนะคะค่ะตอนนี้ก็กำลังเข้าขอบแล้วนะเข้าขอบ
นี่มา
ก็จะประมาณนี้
มันแตะมันจะพับอีกแล้ว
อืม
มันแตะมันจะพับอีกแล้ว
ด้วยนะคะฝนตกก็ทำไปด้วย ยุง <laughs> ยุงมายุ่งตรงหน้าผากปุ่มนะคะ
คนตกเมียอ่อน
นั่งทำขอบสวิงค่ะ เข้าขอบด้วยนะคะฝนตกก็ทำไปด้วย ยุง <laughs> ยุงมายุ่งตรงหน้าผากปุ่ม
คนตกเมียอ่อน มันแตะมันจะพับอีกแล้ว
ปู่ก็จะทำเป็นหมดทุกอย่าง สอดไปเรื่อยๆค่ะ สอดเข็ม สอดเข็มกับด้ายนะคะ ปู่ก็จะเจาะแล้วนะคะตอนนี้ดึงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่เป็นไม้กลมๆนะคะ ถือไว้
เนี่ย
ถือไว้
มันไม่เข้าใจให้มันช่วย
สอดได้ใส่เข็มเอา
นี่มันงอตัว
รูดเลยรูดเลย อ่ะถือไว้
ไม่
ถือไว้
มันไม่เข้าใจให้มันช่วย
แล้วนะคะ ตอนนี้ดึงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เป็นไม้กลมๆนะคะ สอดไปเรื่อยๆค่ะ สอดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ข้องนะคะ ทำนะคะ ดูวิธีทำ ดูวิธีทำขอบสวิงนะคะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าขอบแล้วนะเข้าขอบ
นี่ มา
ก็จะประมาณนี้ เอ็ดไปเอ็ดไป
ไปเลย
เอ็ดไป
ไปเลย ขึ้นไป
สอด เอ็ดไป ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ